วันนี้เราอยู่ที่วัดศรีเกิดจังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้เขาจะมีต้นสาละ ก็เลยพามาชมต้นสาละค่ะ นี่อยู่นี่ เป็นต้นไม้ในพุทธตำนาน บางคนอาจจะไม่รู้จักอาจจะไม่เคยเห็น มันจะเหมือนจะเหมือนจะเป็นหนามแต่มันไม่ใช่หนามมันเป็นกิ่งเฉยๆค่ะ พอมีดอก ดอกก็จะคล้ายคล้ายดอกบัวเลย มีลูกโตๆนี่ ดอก มีดอกของต้นสาละอืม ลูกก็จะแข็งแข็ง แข็งมาก อืม ดอก ดอกสาละ สวยงาม เป็นต้นไม้แปลกหาดูได้ยากเลยนะคะ